เสียงพระทางโป่งเช้าพี่น้องตีละครั้งเช้าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ฮอดหน้าแล้ว สวัสดีครับ คุณทำอะไรวันนี้ อุ้ย <laughs> เฮ็ดคนเดียวพี่น้อง เออ ฉันทำงาน อ้าว ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะจ้ะ ของเพิ่น ถ่ายบันทึกความทรงจำไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่ทำเอง เอาขึ้นเอง เกือบเสร็จเมื่อวานนี่ พอดีอ้ายมาซอย ตอนใกล้สิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดเองพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งตอนเพิ่นสำเร็จเนาะจ้ะเนาะ อ้าว มื้อนี้มาดามก็บ่มีหยัง ตัดต้นข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะ ตัดต้นข้าวโพดที่มันแห้งแล้ว ที่เฮาเก็บเกี่ยวแล้วนะ เอาไปโมะ เอาไปกบต้นกล้วยเนาะจ้ะ แล้วก็สิใส่ขี้ควายลงไป ขี้งัวลงไป คือสวนเราปลอดสารพิษเนาะจ้ะเนาะ ปลอดสารพิษซุอย่างนั่นล่ะ ก็สิทยอยกินไปแล้วก็ตัด แล้วก็กบกอกล้วยไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้า เฮ็ดไปเรื่อยๆ ปะมัวตะเนี่ย อ่ะ อ่ะ ฮัดไว้พี่น้อง ฮัดอันยางไว้เนาะจ้ะเนาะ ฮัดอันเสือกไว้
Où c'est qu'il y a le crayon ici?
ฮะ
Ah, ici.
ทูเว โอ้ย เดี๋ยวจับบันไดให้ก่อน พี่น้องเอ้ย
Jeanne.
เออ
Jeanne de Khon Kaen.
อ่ะ ขอนแก่น ลมมาทั้งมุก มื้อนี้ลมมาทั้งขอนแก่นพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ
Et c'est quoi là-bas? Myanmar, la Chine, c'est quoi?
ไม่ ขอนแก่นกะปะเส โคราช นครราชสีมา แบงคอก กำลังซะ
Bangkok, c'est pas par là.
<laughs> นี่จ้ะพี่น้อง บ่เฮ็ดหยังนี่ล่ะ เฮ็ดเอง อุปกรณ์ทำเองเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเองซุอย่าง บ่ได้จ้างช่าง ก็ประหยัดค่าแฮงไปพี่น้อง ไอเดียฝรั่ง คักบ่บาดนี้ อันนี้มันเป็นใต้หลังคานะจ๊ะเออมันใต้ไอ้ห้องน้ำนะจ๊ะเนาะเป็นใต้ห้องน้ำนี่ พ่อใหญ่ก็เลยเอาถังมาใส่นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเขาก็บ่อยากให้ไผรอดอยู่แล้ว เราจะทำเป็นห้องเด้อตรงนี้นะ เราจะทำเป็นห้อง ครึ่งหนึ่งเขาก็ใส่ถังน้ำไป อีกครึ่งหนึ่งเขาก็เฮ็ดเป็นห้องเก็บของ นี่ก็สิปิดเบิดแล้วจ้ะเนาะก็ยังบ่ได้ตกลงกันว่าประตูที่ใส่บอนใด นี่ ตอนนี้เราก็มีครัวจำเป็นอยู่ใกล้ๆเนาะจ้า <laughs> ครัวจำเป็นพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ก่อนจ้า ก้อนเช้า
Bye bye.